เป็นสีเนี้ยมะ
วันนี้เราจะมาระบายสีกันนะครับนี่คือวัสดุอุปกรณ์
มา สีเนี้ย
อันนี้มันเป็นสีม่วงครับเฮียต้องเอาผสม
สมเงีย
สมเขียวด้วย
สีอะไร เจอแมวเขียวไม่พบ
ผสมแมว
สมแมวมาเต็ม
เด็กๆทำอะไรกันครับวันนี้
ทำใบเขียงครับ
ทำใบเขียน โอเค ไหนยูมิทำรูปอะไรคะ
ทำลูกหมู
โอ้ยูมิทำลูกหมูสีอะไรยูมิทาลายสีอะไรคะ
กับสีเหลืองกับสี กับสีชมพูครับ
โอ้มีสีเหลืองกับสีชมพูครับ วันนี้วันนี้ยูมิระบายแค่หมูใช่ไหมครับ แล้วเฮียไอ้ระบายรูปอะไรอยู่ครับ
มาครับ
โอ้เฮียไอ้ระบายรูปม้าอยู่ โอเค อ่ะ เอาเลยครับ เต็มที่เลยครับ
อันนี้ครับ
ครับ ทาเลยครับ ยูมิอย่ามั่วสิครับ ทาหมูให้เสร็จก่อนครับ แล้วค่อยไปสิงโตครับ
ไปไปสิงโต
ครับ อย่ามั่วครับ
ยังไม่สิ
ครับ ยังไม่เสร็จครับ
สี สีได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
ล้างก่อนเถอะผู้กันเธออะ
อืมเดี๋ยวมันจะไปเปื้อน
ยายหาหนังยางมามัดผมหน่อย มันจะโดนสี
มาน้ำมันไม่ใช่เลยเหรอ น้ำมันไม่ใช่เลยเหรอ
ค่ะ ไหนยูมิระบายถึงไหนแล้วคะ ใกล้เสร็จยังคะ
ไปเจ๋แล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ มันมีสีไหนบ้างคะลูก
ไม่ยัง นี่สี มันนี่สีดำ
มีสีดำด้วยเหรอ อยู่ไหนสีดำไม่เห็นเลย
ดูนี่
มั่วแล้ว มั่วแล้ว อันนั้นสีเหลือง โอ้โห ทำไมเฮียไอ้ผสมสีสวยจังเลย โอ้โห
สีหมดแล้ว
เฮียไอ้ผสมสีสวยมากเลย ดูเฮียไอ้ทำสิ คนละเรื่องเลยกับยูมิอ่ะ ยูมิมั่วมาก ชมพูม่วงเฮีย
หมูคุณเด้หมูเป็นตาหักเนาะ
ว่า
หมูนี่
โอเคที่มาม่าระบายบ้างนะ แถแดม ไหนของเฮีย นี่เราจะมาโชว์ผลงานกัน อันนี้ของเฮียนะครับ อันนี้ของเฮียปกนะครับอุ้ยสวยมากเลย อันนี้ผสมสีเองใช่ไหมครับ โอเค เก่งมากเลยไหนของยูมิครับ ของยูมิมาโชว์หน่อยชี้ ตัวอะไรอะเฮีย
หมู
ว้าย หมู <laughs> ทำไมมันเละขนาดนี้
แล้วก็อันนี้ผม
อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ผมแก้ให้
อ๋ออันนี้แก้แล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตัวอะไรครับ
สิงโตครับ นี่ครับ
สิ
ดูหน้าครับ
<laughs> อันสวยที่สุดของใครครับ
มามา
ของมาม่าแถแดมสวยจังเลยสวยเหมือนมาม่าไหม โอเคอ่ะ bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน ฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ